ลูกเราอ่ะต้องชอบบรรยากาศแบบนี้แน่ๆเลยค่ะ
พี่ก็ชอบจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย หยุดด้วยเฮ้ย
พี่ปล่อยผมดิ
ปล่อยเหรออุ้ยแจ้งรถจับมือ
เฮ้ย พี่เมียพี่ไม่ได้ท้อง
มึงหยุดโกหกสักทีเมียกูไม่ท้องอะไรเมียกูท้องกูสามเดือนแล้วเว้ย
พี่ฟังผมก่อนดิเฮ้ย
พี่ไม่ได้ท้องจริงนะอุ้ยพี่เลือดไหลออกมาเป็นเงินด้วยเมียพี่อะเพราะว่ามึงกระแทกเมียกูเมื่อกี้ไง
ไม่ไม่มีกระเป๋าพี่มีแต่ลูกโป่งอะพี่พี่หันไปดูดิพี่ดูดิ
โอ้ยของมือหยุดนะเว้ย
อย่าไปเชื่อมันนะ
พี่บอยผม
โอ๊ยปวดท้องอะ
ที่รักที่รัก ที่รัก ที่รักเป็นอะไรไหมอ่ะอุ๊ยลูกเป็นอะไรไหมเนี่ย
พี่พี่พี่ชายเมียพี่ไม่ได้ท้องจริงนะเมื่อกี้อะพี่
เจ๊อยากได้เงินใช่ไหม
เอา
เอาไปเลย
เอาเฮ้ย
นี่ประเทศไทย
ที่รัก ที่รักให้เงินมันเป็นทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นโจรอ่ะ
ฮะ โอ้ซัน ซันเจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
ก็นิดหน่อยอะค่ะแต่ฉันว่าลูกไม่น่าเป็นอะไรนะคะ
ซันพี่ขอโทษนะทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของพี่คนเดียวเลยอะ
พี่น็อตพี่อย่าโทษตัวเองเลยนะคะแค่ฉันมีพี่อะฉันก็อุ่นใจแล้วค่ะ
นี่พี่น็อต ฉันขอคุยด้วยหน่อยสิ
อืม ว่าไงอะ พูดมาเลย
พี่น็อตแน่ใจจริงๆเหรอ ว่าพี่ซันเนี่ยเขาท้องจริงๆอะ
นี่แกหมายความว่าอะไรอะพิม ซันเขาก็ต้องท้องกับพี่สิเมื่อวันก่อนเนี่ยเราสองคนไปหาหมอแล้วเราก็ได้ใบรับรองแพทย์มาแล้วด้วย
น้องพิมพ์ทำไมพูดแบบนั้นล่ะพี่กำลังจะเป็นแม่คนนะ
ฉันก็แค่สงสัยน่ะเพราะว่าเมื่อตอนกลางวันเนี่ยฉันบังเอิญไปเห็นอะไรบางอย่าง
มันโคตรเยอะเลยว่ะ เอาไปให้หมดเลย
เฮ้ย พี่ซันไม่ได้ท้องจริงๆเหรอ นี่พี่น็อตฉันเจอลูกโป่งจริงๆนะ
โอ้
น้องพิมพ์น้องพิมพ์กำลังเข้าใจพี่ผิดนะพี่อยากเคยเล่นโยคะสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ไออุปกรณ์พวกเนี้ยพี่ก็ต้องมีอยู่แล้วมันอาจจะหลุดมาก็ได้
แล้วเงินล่ะ
ใช่ ซาวเงินมาจากไหนเหรอ
อ๋อ ฉันอะไปกดเงินสดมาค่าคลอดลูกไงคะ ฉันว่าจะบอกพี่อะแต่ว่าไม่ได้บอก
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่จำได้แล้วซันบอกพี่เมื่อวันก่อนไงใช่ไหม
นี่พี่น็อต แล้วพี่ไม่สงสัยเลยเหรอว่าทำไมพี่ซันท้องอ่ะแต่ถึงไม่ยอมไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลประจำอ่ะแถมยังไม่มีผลอัลตราซาวด์อีก
พี่ก็ไม่เคยขอซันดูด้วยสิ
พี่น็อต พี่จะเชื่อน้องสาวมากกว่าภรรยาที่กำลังจะคลอดลูกให้พี่เหรอ
เออ ไม่ใช่แบบนั้นนะซันพี่ไม่ได้หมายความแบบนั้นพี่ก็ต้องเชื่อซันอยู่แล้วสิแต่พี่แค่รู้ว่าพิมพ์เขาเป็นห่วงซันแค่นั้นเองอะ
ฉันเหนื่อย อยู่คุยกันไปเถอะ
พิมพ์ พี่รู้นะว่าแกหวังดีแกเป็นห่วงซัน แต่เรื่องบางเรื่องอะแกก็ไม่ควรยุ่ง
นี่พี่น็อตถ้าพี่น็อตถูกหลอกล่ะ นี่พี่น็อต ฉันอยากให้พี่ดูอะไรนี่หน่อยอะ
นี่พิมพ์ ถ้าพิมพ์จะมาเพื่อพูดเรื่องเดิมๆเนี่ยพี่ว่า
พี่น็อตมันไม่ใช่แค่คำพูดนี่คือคลิปที่พิมพ์ถ่ายได้เมื่อวานนี้
นี่มัน
แล้วเนี่ยก็คือคลิปที่พิมพ์ได้จากห้างสรรพสินค้าเมื่ออาทิตย์ก่อน
อืมไม่จริงอ่ะ ทำไมซันเขาถึงทำแบบนี้อ่ะ
น้อย จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ได้ ก็ได้ ในเมื่อรู้ความจริงหมดแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ
ซัน ซันทำแบบนี้ไปทำไมอ่ะพี่รักซันจะตายอ่ะพี่ดูแลซันดีทุกอย่างทำไมซันถึงหลอกพี่แบบนี้อ่ะ
รัก ความรักของพี่อ่ะ มันไม่มีค่าหรอกนะ ฉันต้องการความมั่นคง ต้องการเงิน ต้องการชีวิตที่ดี
พี่ก็เลยทำทุกอย่างแม้กระทั่งแกล้งท้องกันเหรอ
ใช่ แล้วจะทำไม เอ๊ะ อย่าคิดนะว่าผู้หญิงแบบฉันนะไม่มีสมอง ฉันก็แค่อยากเล่นเกมให้ชนะ
เล่นเกม ซัน นี่มันไม่ใช่เกมนะนี่คือชีวิตจริง
ก็ชีวิตจริงไง ที่คนอ่อนแอก็แพ้ไป
ขอบคุณนะพี่ซันสำหรับสิ่งที่พี่พูดมาเมื่อกี้นี้อะ
อะไรอ่ะ
เสียงของพี่เนี่ยได้ถูกส่งตรงไปถึงตำรวจเรียบร้อยแล้วพร้อมกับหลักฐานการโกงเอกสารทางการแพทย์ด้วยนะคะ
ซัน ตอนนี้พี่ไม่รู้เลยว่าจะโกรธซันหรือว่าสงสารซันดีอะ
พี่น็อต คือว่าฉันขอโทษนะพี่น็อตฉันผิดไปแล้วคือว่าฉันกลัวฉันกลัวพี่จะไม่เลือกฉันอะ
พอสักทีเถอะซัน ตอนเนี้ยพี่ไม่รู้แล้วว่าเรื่องไหนที่ซันพูดความจริงบ้างอะ
พี่น็อตพี่น็อตฉันขอโทษอะให้อภัยฉันนะพี่น็อตฉันสำนึกผิดแล้วอะ พี่น็อตฟังฉันก่อนนะพี่น็อตโอ๊ยปล่อยนะเว้ยพี่น็อตฟังฉันก่อนฉันขอโทษ
นี่พี่น็อต พี่โอเคจริงๆใช่ไหม
พี่โอเค พี่แค่ดีใจอะ ที่พี่ตาสว่างสักที ความรักอะ มันทำให้คนตาบอดได้จริงๆแต่ถ้าตื่นทันอะ ก็ยังไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่นะ